เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ S หูฟังและอุปกรณ์ไอทีอาซากิ ชุดเครื่องนอนทิวลิป
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงคลิปพันหน้าครับผมวันนี้ต้องมายืนอยู่ที่จังหวัดตรังครับท่านผู้ชมครับแหมที่มาถึงที่นี่ก็เหมือนเคยครับมีอีเมลมาหาต้องครับจากคุณนูรลีซาฮยีสาและครับหรือน้องสานะครับเขาเนี่ยครับสามารถทอดไข่เจียวก้นกระป๋องได้ครับท่านผู้ชมครับจะกินได้เหมือนไข่เจียวทั่วๆไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปตามหาเขาพร้อมกับต้องเลยดีกว่าครับผมไปเลย เอาละครับท่านผู้ชมครับแล้วตอนนี้น้องสาก็ยืนอยู่ข้างๆต้องแล้วครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับน้องสาครับสวัสดีครับสามารถทอดไข่ก้นกระป๋องได้นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะ ที่น้องเขาเตรียมมานะฮะอันนี้เทียนนะฮะอันนี้ก็เป็นกระป๋องน้ำอัดลมนะฮะเขาก็บอกว่าเอากระป๋องเนี่ยครอบเข้าไปข้างในเทียนไอ้ที่ไอ้ที่เจาะรูไว้นี่คืออะไร
ไม่ให้ลมพัด
เพื่อไม่ให้ลมพัดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พูดกันอย่างนี้คงไม่เห็นภาพพูดไปทำไปดีกว่านะ
ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมดูดิฟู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  นี่ ขับใครลำบากไหมครับ เอานี่ฮะเอาตะหลิวไปครับ ไม่ใช้อ่ะ
ใช้ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้อ๋อนี่ถุงมือได้ใช้แล้วท่านผู้ชมถุงมือได้ใช้แล้วครับถุงมือได้ใช้แล้วครับอ๋อจับกันร้อนจับกันร้อน จับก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 ับมา คืออย่างนี้เลยแหละครับท่านผู้ชมครับไข่เจียวที่เป็นวงเล็กๆนี่แหละ เฮ้ยร้อนร้อนร้อนท่านผู้ชมถามว่าทำไมมันไม่ใช้กระทะดีกว่า แล้ววันนี้ครับผมน้องสามีอะไรแปลกๆแบบนี้มาโชว์ให้เราดูกันครับต้องมีของมอบให้ครับอ่ะซื้อเกมพันหน้าจ้ารับไปจ้าและรับไปอีก สามพัน บาทครับจากเกมพันหน้าเราครับและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับใครที่มีความสามารถพิเศษอะไรแปลกๆหรือมีเรื่องราวอะไรแปลกๆก็ได้นะฮะที่คิดว่าคนอื่นไม่รู้หรือเขาทำไม่ได้เขียนมาหาเราครับต้องไปหาทั่วประเทศครับผมสำหรับวันนี้ต้องและน้องสาลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
พบแก้วแมวเหมียวต่อเลยนะครับคุณแดนนี่คุณกอบโจ้ เมื่อกี้นี่ผู้หญิงผู้หญิงติดเลยแหมๆไม่บรรยะบรรยัง
ฝีมือล้วน
ผมว่าน้ำหนักมือเขานะ
ใช่ใช่
ตอนเขาซ้อม
ซ้อมมาเยอะเลยซ้อมมาเยอะ
อ่ะวันนี้ของคุณว่าไงกันสองคน
เมื่อกี้นี่ฝีมือ
ครับ
อันนี้ที่จะมาก็ฝีมือเหมือนกันครับพี่
ครับ
ครับคุณจำคุณโน้ตได้ไหม
โน้ตเชิญยิ้ม
โน้ตเชิญยิ้มอันนั้นรอยยิ้มข้างสังเวียนแล้ว
คนละรายการคนละโน้ตกัน
คนละรายการ
คุณโน้ตโน้ตไหน
โน้ตไหนล่ะ
คุณโน้ตที่ว่ามายากลเปลี่ยนหน้าน่ะ มารายการเราแล้ว
เขาเคยมาออกรายการเราแล้ว
นานแล้วนะแต่นานแล้ว
ครับ
นานแล้ว
นี่นานแล้วนานแล้ว
ตอนนี้เขาบอกว่าเขามีของนำเสนอ
มีของใหม่ของใหม่
ใหม่ๆของใหม่
รูปแบบใหม่เพิ่มความแปลกใหม่เข้ามาแล้วเขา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 เพิ่มใครเข้ามาพี่
เขาเพิ่มหุ่นเข้ามา
มีหุ่นด้วยเหรอ
อืม
เดิมเนี่ยใช้คนใช่ไหม
คนเดียว
ที่เปลี่ยนหน้าตอนนี้เอาหุ่น
คือตัวเขาเองอ่ะตัวเขาเองอ่ะโชว์แล้วก็เปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆอืม
ใช่ ตอนนี้เพิ่มหุ่นขึ้นมา เอาหุ่นมาเปลี่ยนหน้าด้วย
หุ่น
เฮ้ย
เอาหุ่น
เป็นหุ่นเชิดเงี้ยเหรอหุ่น
<laughs> เป็นหุ่นเชิด
featuring กันเลย
กระบอกเงี้ยเหรอ
ครับผม
ครับผม
เปลี่ยนหน้าได้ด้วยเหรอ
เปลี่ยนหน้าได้ด้วยเอามาเล่นคู่กันกับเขา
อ๋อเหรอ อ๋อเห
อ่
อ๋อเอออัน
รอ
า
นี้แปลกไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
เออ
เออ
เขาบอกว่าเขาก็ไม่อยากพูดอะไรมากต้องดู
เออ
งั้นเดี๋ยวเรียกเขาออกมาคุยเลยดีกว่า
เรียกมาได้
อ่ะได้
ครับผม
ได้ได้
ได้ได้
คุณโน้ตยุทธนาครับ
ครับ
เคยมารายการเราแล้วนะฮะก็ก็มาโชว์เป็นแบบว่าเหมือนแบบโชว์เปลี่ยนหน้าเขาเรียกว่าอะไรมายากลไหม
นี่เลยครับ อ่า
มายากลเปลี่ยนหน้า
อ่าก็เป็นมายากลด้วยครับ
เป็นมายากลนะจริงๆแล้วคุณเป็นต้องเรียกคุณว่าเป็นนักมายากลหรือเป็นอะไร
ใช่ครับ ได้หมดครับเป็นนักมายากลครับ
ได้หมดนะ โชว์ที่ไหนบ้างเนี่ย
ตอนนี้ก็มีประจำอยู่ที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงนะครับสองสาขาครับ
อ๋อประจำนี่เป็นเป็นโชว์ไหมหรือว่า
อ๋อ
อ่า
เป็นเด็กเสิร์ฟหรือว่าอะไร
ไป
อยากบ้างอยากบ้างอยากบ้างก็ไปเสิร์ฟด้วยเพราะขาดคน
ทำการแสดงประจำ ใช่ครับ
โชว์
ใช่
อ๋อโชว์อย่างเดียว
โชว์
โชว์อย่างเดียวครับโชว์อย่างเดียว
โชว์อย่างเดียวโชว์อย่างเดียว
ที่ไหนเป็นสาขาไหน
สาขาเลียบทางด่วนรามอินทรากับสาขาพระรามสามครับผม
อ๋อสองที่เลย
อ๋อสองที่
สองที่เลยครับ
อ๋อ
สองที่สองที่
โอเคโอเค
เห็นบอกว่ามีโชว์เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนหน้ากากหุ่นเชิดหุ่น
ใช่ครับ
มันมันเป็นยังไงผมไม่เข้าใจ
เดิมแล้วที่ที่จริงนะฮะก็คือเหมือนกับประมาณว่ามันมาจากคนเหมือนกัน
ครับ
ก็เมื่อหกร้อยปีที่แล้วครับที่เมืองเฉินตูนะครับมณฑลเสฉวนเขาได้คิดค้นการแสดงนี้ขึ้นมา
ครับ โอ้โหหกร้อยปีที่แล้วเลยเหรอ
ครับ
ใช่ครับหกร้อยกว่า
ได้
แสดง
ปีที่แล้ว
คิดค้นเหรอ
ว่าโชว์นี้มีมานานมากแล้วเหรอ
นานมากเลยครับนานมาก
ที่เฉินตูเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ไอ้หุ่นหุ่นที่คุณเอามาเชิดเนี่ยนะ
ครับ
คุณไปได้มาจากไหนหรือว่ายังไง
ผมได้สั่งนำเข้ามาเมื่อตอนน้ำท่วมฮะ
สั่งเข้ามาพร้อมน้ำอย่างเงี้ยเหรอ
อาเซียเดียว
ใช่ครับสั่งมาพร้อมน้ำเลย
หุ่นลอยน้ำมาเลย
สั่งมาเสร็จปุ๊บน้ำมา
อ๋อสั่งตอนสั่งเข้ามาน้ำมันมาท่วมพอดี
คือ ช่วงนั้นนะผมสั่งมาก่อนที่น้ำจะท่วมแล้วพอหุ่นเนี่ยได้ส่งมาถึงพัสดุเสร็จนะครับแล้วก็น้ำมันก็ท่วมทีนี้เขาก็ไม่สามารถส่งของให้กับลูกค้าได้มันก็ไปกองอยู่ในพัสดุนะครับ
ครับ เออ เออ เออ
ถมตรงกันจนพอได้รับหุ่นเสร็จปั๊บเนี่ย
เป็นไงฮะ
หุ่นพังครับ
โอ้
เปื่อยหมดเลยครับ
อ๋อจมน้ำ
อ๋อมันแช่น้ำเนี่ยเหรอโอ้ตายแล้ว
ใช่ครับ มูลค่าหุ่นตัวนี้ครับพี่กิ๊กอยากจะบอกว่าผมเสียดายเงินมากเลยพอเห็นครั้งแรกหนึ่งแสนบาทถ้วนครับ
เท่าไหร่ อ๋อเหรอ
ครับผม
สั่งหุ่นมาแสนหนึ่ง
ครับผม
โอ้ตายแล้วเออ
แล้วพอมาถึงเสร็จแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลยก็เหลือแต่หัวกับเสาที่มันใช้ได้
ใช่
ครับ
โอ้
หัวกระเสา
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งครับ
โห แสนหนึ่ง
ได้หัวกระเสา
ได้มาเท่านั้น
ได้หัวกระเสาครับได้หัวกระเสา
แล้วได้หัวกระเสา โอ้
ถามจริงๆตอน
แล้วทำไงต่อแล้วทำไงต่อ
ผมก็เลย อยากมีความอยากที่จะไม่เหมือนใครในตอนนี้อยากจะนำทุกสิ่งทุกอย่างจากเฉินตูนะครับมาเผยแพร่ในบ้านเราก็เลยพยายามตกแต่งและก็ประดิษฐ์ทำทุกอย่างขึ้นมาจนสมบูรณ์แบบครับใช้เวลา
เออ ครับ เออ
ซ่อมบำรุงใหม่
ประมาณเดือนกว่าๆครับซ่อมบำรุงใหม่ทั้งหมดเลยสั่งนะครับ
มาทำเองเลยนะ
ทำเองดีกว่าครับสวยกว่าเฉินตูอีกนะครับ
อ๋อ อ๋อ โอเคแต่เทคนิคมันอยู่ที่ไหนกลไกของมันใช้ได้เหมือนเดิม
ครับ กลไกด้านในครับ จะไม่เหมือนคนกลไกจะไม่เหมือนคน
ไม่เหมือนคน
ไม่เหมือนคนฮะ
เออต้องไปต้องไปไปไปฝึกเชิดหุ่นอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
ให้คนดูว่า ใช่ครับต้องฝึกครับ
คุณฝึกจากไหนมีคนมาสอนไหมหรือไง
คุณจะเอาจากไหน
ไม่มีใครสอนครับเหมือนเดิมครับอาจารย์ผมคือ
เอ้า
YouTube ครับ
อ๋อดูจาก YouTube
ดูจาก YouTube ครับใช่อาจารย์อยู่แล้วก็แค่ดูการเล่นของเขาเท่านั้นเองแล้ว
อาจารย์ยู
ครับ
เราก็เอาวิธีการเล่นเนี่ยมาสอนให้กับลูกศิษย์ของผม
อ๋อตอนนี้ตอนนี้สอนลูกศิษย์แล้ว
อ๋อ
ใช่ครับเป็นเป็นน้องเป็นน้องของผู้ช่วยอีกทีครับ
เออ แสดงว่าการไอโชว์หุ่นอันนี้อันนี้ของคุณเนี่ยนะ
ครับ
คือไอหุ่นตัวนี้เราดูเราดูได้เลยว่ากิริยาท่าทางมันเหมือนคนอะไรเงี้ย
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
ประมาณนั้นเลยนะ
จะไม่เหมือนไม่เหมือนแบบของโจหลุยประมาณนั้นเพราะโจหลุยนี่คือจะเล่นสามคน
สามคน
สามคนเขาจะไปพร้อมกันแต่ว่านี่คนเดียวคือจะเป็นอิสระทั้งหมด
ครับ ตอนนี้คุณคุณโชว์แบบเปลี่ยนหน้ากากได้ไหม
เปลี่ยนด้วยครับแล้วก็จะมีหุ่นมาร่วมแจมกันคือเหมือนจะ
หุ่นเปลี่ยนหน้ากากด้วย
คุณเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนด้วยครับ
เล่นด้วยกัน
มีคุณเปลี่ยนด้วยเหรอ
เล่นด้วยเล่นด้วยประชัน
อ่า
เดี๋ยวเราจะมา
กันเลย
เฮ้ยอันนี้แปลกเว้ย
เล่นประชันกัน
ประชันกันด้วย
อ่าประชันกันเลย
ใช่ครับประชันกัน
อ่าโอเค
มีสิ่งของที่อยากได้ไหม
สิ่งของที่อยากได้มีครับก็คือผมอยากจะได้หินปูนทรายเพื่อจะเอาไปถวายให้กับวัดป่าบ้านยางคำที่แบบว่าประตูก็ไม่มีหลังคาก็ไม่มี
อะไร คือไทยโลกันดารนะว่างั้น
นะครับ ใช่ครับศาลาทุกวันนี้ก็สิบกว่าปีแล้วยังไม่เสร็จหินหินทุกก้อนอีกอีกทุกก้อนนะครับพระอาจารย์กับเด็กนักเรียนช่วยกันทำ
ครับ อ๋
อ๋อเหรอ
ทุกก้อนเลยใช่ครับ
อ
โอ้โห
ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรจริงๆเอ่อมีพระรูปอื่นเข้ามามาธุดงค์ครับสองสามรูปแล้วก็ไป
ไม่มีพระรูปอื่นเลยเหรอคะทั้งวัดมีกันอยู่กับพระกับนักเรียน แล้วก็ไป
ดูตรงแล้วก็ไปแต่ว่าพระอาจารย์เขาประจำอยู่ที่นี่ว่าอย่าง
ครับสองสามรูปแล้วก็ไปเพราะว่าอยู่กันไม่ได้ครับ
ครับ
อ๋อ
นั้นเถอะ
ครับครับ
เขามีให้แล้ว
วัดอยู่ที่ไหนเนี่ยคุณ
ที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับ
สว่างแดนดิน
วัดป่า
สว่างแดนดิน
สกลนคร
บ้านยางคำครับผม
อ่าอ๋อโอเคเป็นอิฐหินปูนทรายนะ
จะทำให้ทำได้เลย ใช่ครับ
ครับ
โอเคได้ได้ต้องได้คะแนนเกินกว่าเจ็ดสิบคะแนนนะฮะสิ่งของที่เขาขออุปกรณ์ก่อสร้างครับเชิญครับ
ผู้ชาย
อันนี้ไว้ก่อสร้างเลย
นี่นะครับสิ่งของที่เราจัดไว้ให้นะครับอุปกรณ์ก่อสร้างจะไปเขาเรียกอะไร
ครับ
ถวายวัด
ถวายวัดไป
ครับผม
ครับ
ถวายวัดนะฮะมูลค่าประมาณ สองหมื่น บาท
ครับ
ถ้าจะเกินกว่าเจ็ดสิบคะแนนได้ไปเลยแต่ถ้าไม่ถึงนะครับ
เตรียมของไว้แล้วครับ
ครับ
นี่ครับ
เนี่ย
อ่ะ เป็นของก่อสร้างแกแต่เป็นของก่อสร้างของเด็ก
ของเด็กน้อย
ไอเด็กก็จ้างเด็กมาจะก่อสร้างอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าเจ็ดชาตินะครับ นะครับอันนี้
โอเคแต่นอกนั้นนะจะเป็นแป้งวันเดอร์นะครับมอบไปอีก
ครับ
สามพัน บาทนะครับ อ้าวเดี๋ยวเราให้เวลาคุณโน้ตไปเตรียมตัวนะฮะเชิญครับ
ครับ ครับ
เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะฮะพบเลยนะครับโชว์เปลี่ยนหน้าจากมายาชวนชื่น
在天父子归有，我们四川人，我们四川人，有一种绝活，既深秋好看，活脱脱一副面孔，热辣辣一时真惨，那就是舞台上的川剧，川剧中的变脸。变变变变变变变，看看看，急如风，快如电，快如电。变变变，好潇洒，好浪漫。说是不迟，那是不慢，难者不会，会者不难。深水你远看近看，前看后看，紧看慢看，左看右看，上看下看，环看竖看，硬是好耍又新鲜。脑壳一转，面孔说变就变，眼睛一眨，不过瞬息之间，名扬四海，赞叹川剧变脸，绝妙精彩，更比他全了四川。变脸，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 变脸。变变变变变变变，看看看，急如风，快如电，快如电。
看看看看看看看，变变变，好潇洒，好浪漫。说是不知，那是不瞒，难者不会，会者不难。神随你远看近看，前看后看，紧看慢看，左看右看，上看下看，环看竖看，硬是好耍又新鲜。接连变换，那叫人机合剑，摆烂，精致变化多端，反复锤炼，技巧不断发展，根深久远，老辈子代代相传。变脸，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 变变变变变脸，变变，出国之春风里亲自来，变出国英雄豪杰气争先，变出国巴蜀儿女同心干，变出国中华民族气象万千，也要变，万紫千红百花园。变变变变变变变，看看看，急如风，快如电，快如电，看看看看看看看，变变变，好潇洒，好浪漫。说是不知，那是不瞒，难者不会，会者不难。神随你远看近看，前看后看，紧看慢看，左看右看，上看下看，环看竖看，硬是好耍又新鲜。脑壳一转，面孔说变就变，精一彩，不过顺其自然，名扬四海，赞叹传奇变脸，绝妙精彩，更比他全美四川。变脸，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 变变变变变变。
变变变变变变，看看看，急如风，快如电，快如电，看看看看看看看，变变变，好潇洒，好浪漫。说是不知，那是不瞒，难者不会，会者不难。神随你远看近看，前看后看，左看右看，左看右看，上看下看，环看四看，硬是好帅心切。别变变换，那叫人机火箭。
ครับ ก็นอกจากการแสดงนะครับ วันนี้ผมมีมายากลอีกหนึ่งชุดนะครับ จะมาเล่นให้พี่ให้พี่ติ๊กดูด้วยครับ
ครับ
ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตพักหายใจสักแป๊บนึงครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับจะออกซิเจนไหมฮะออกซิเจน
ก็ดีนะครับ ก็คือการแสดงต่อไปนี้นะครับ อยากจะบอกพี่กิ๊กกับพี่ติ๊กว่า
ครับ
ครับ
เป็นครั้งแรกของประเทศไทยครับ ที่จะได้ชมการแสดงชุดนี้
โอ้
ครั้งแรกเลยนะฮะ
ครั้งแรกเลยครับ
อ่ะมา
อ่ะโอเคที่นี่ครับผมอยากได้อุปกรณ์นะครับ ที่ผมบอก ทีมงานให้เตรียมมาให้ผมนะครับก็คือแก้วน้ำครับ
เป็นอะไรบ้างฮะ
แก้วน้ำ
แก้วน้ำโอ้โหเดี๋ยวเตรียมอลังการมากครับวันนี้
แก้วน้ำ
แก้วน้ำนี่นะครับสั่งมาจากเฉินตูนะครับเมื่อหกร้อยปีก่อน
ใช่ครับ
ห้าหกร้อยปีเหรอฮะ
ได้ที่มณฑลเฉินตูนะฮะที่ได้สั่งไว้นะครับ
เหรอฮะ ครับครับ
เป็นแก้วน้ำจากที่นี่ครับผม
แก้วน้ำจากที่
ครับใช่ที่นี่
ผมนึกว่ามาจากเฉินตู
ผมอยากให้พี่กิ๊กลองเช็คแก้วดูนะครับ
แก้วครับ
แก้ว
นะครับ
เป็นแก้ว
แน่นอน
เป็นแก้ว
น้ำจริงๆผมต้องคว้างลง
เนี่ยแตกฮะ
ได้ครับลองคว้างดู
คว้าง
แตกฮะ
ครับแตก
แตกฮะแตก
แตกฮะแตกฮะ
แตกครับ
นะฮะแตก
อันนี้ของแท้ครับอันนี้ของแท้ครับใสครับนะฮะ
ของแท้นะฮะของแท้ของแท้ เดี๋ยวเสกแก้วน้ำให้กลายเป็นแมว ไม่น่าเชื่อทำไม่ได้นะฮะไม่น่าเชื่อทำไม่ได้
ครับ
ทำไงฮะ
ครับ ก็การแสดงต่อไปนี้นะครับ
ครับ
ครับ
ผมขอโต๊ะวางดีกว่าครับ
อ่า
เอาโต๊ะวางมา
โต๊ะ
ได้
โต๊ะวาง
วางดีกว่า
ได้ได้ได้อันนี้เราก็สบายใจกันแล้ว
โต๊ะมา ครับ
ครับ
ครับอย่างนี้ครับ
เอาละมา
ผมจะให้พี่ติ๊กนะครับนำแก้วนะครับคว่ำไว้บนโต๊ะครับผม
ครับ คว่ำไว้คว่ำไว้
คว่ำไว้ครับถูกต้องครับ
คว่ำไว้
แล้วทีนี้ผมจะใช้กล่องใสๆนะครับ
กลาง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 สิเออ
อ่ากล่องใสๆนะครับให้ดูว่าไม่มีอะไรครับผมจะครอบเอาไว้
ครับ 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 เอาแล้ว เอาแสดงว่าคุณไม่สามารถที่จะสัมผัสมันได้เลย
ถูกต้องครับ
ครับ
ทีนี้ครับผมจะใช้ผมจะใช้ความสามารถของทั้งหมดนะครับ
แล้วมันจะ ครับ ครับ
ทำให้แก้วใบนี้มันแตก จะไม่ใช้
ถ้าไม่แตกถ้าไม่แตก
หน้าผมแตกครับ
อ่า เอาละเอาละ
เตรียมไว้เลยนะเตรียมหน้าไว้เลย
เอาละเอาละเอาละ
ได้ครับ
อ้าว
ผมจะใช้เพียงพลังของผมเท่านั้นนะครับ พร้อมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพี่ติ๊กฝากไมค์หน่อยนะครับ
ครับ ฝากถือไมค์
ลอยเอ้ย
อย่าสิ เอาละเอาทุกทุกคนมาดูไว้นะ เฮ้ย ให้เดี๋ยวก่อนนะพี่พี่บอกว่าเมื่อกี้นี่แก้วแก้วนี่หนาหนาเลยนะเว้ยไอ้น้องนี่นะ แก้วนี่หนาหนาเลยนะ พี่พี่แบบว่าพี่พี่มันมันแก้วจริง
ทำยังไงอ่ะ
บอกให้ที่เป็นมายากลเหรอ เฮ้ยเออสอนน้องอินหน่อย
ขออีกสักอันนึง
จริงๆแล้วการแสดงชุดนี้นะครับบางท่านบอกว่าเป็นการใช้พลังจิตแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ไม่ใช่พลังจิตเป็นการสะกดจิตนะครับแต่ถ้าเกิดว่าน้องอิมนะครับอยากจะนำชุดนี้ไปเล่นนะครับผมจะสอนวิธีการสะกดจิตให้นะครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับ
เฮ้ยเออสอนน้องอิมหน่อย
อ่าสะกดไม่ยากครับก็คือตามผมนะครับ
อ่า
จออีตอจิตครับผม
โอเคนี่จบเลยนะ
จบแล้วครับ
ไอ้ตรงนี้รวมในคะแนน
อันนี้ไม่รวมครับ
ไม่รวม
ไม่รวม
โอ้
โอ้ให้
โอ้ครับโอเคสิ่งของที่เขาขอมาสักครู่นี้นะเป็นอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับจะเอาไปบูรณะ
วัดใช่ไหมถวายวัด
ถวายกับวัดนะวัดป่าบ้านยางคำจังหวัดสกลนครหลวงพ่อรอบิณฑบาตอยู่แล้วอยู่ที่พวกเรานะฮะให้หรือไม่ให้เชิญลงคะแนนครับ
ให้ครับเพราะว่าเอาเงินอุปกรณ์ก่อสร้างไปให้หลวงพ่อนะฮะแล้วก็เราก็อยากจะช่วยทำบุญแล้วก็เก่งจริงครับ
ให้เลยค่ะอัศจรรย์มากชิงชิง
คนไทยนะคะนำคนจากเฉินตูมาทำให้สว่างแดนดินของเรานะคะมีวัดที่พัฒนาเพราะฉะนั้นให้ค่ะ
เก่งขนาดนี้ผมว่าต้องให้นะครับ
สุดยอดมากๆเลยนะคะชอบจังหวะที่ อย่างเงี้ยเปลี่ยนหน้าแบบเจ๋งมากๆเลยค่ะเอาไปเลยค่ะ
ก็เหมือนเหมือนกันอันเดิมที่มาโชว์นะครับไอ้ให้นี่เพราะให้ไอ้แก้วระเบิดนะครับ
ให้เพราะพี่เขาเก่งค่ะ
ให้ค่ะเพราะไม่เคยเห็นที่ไหน
ให้ค่ะเพราะพี่เขาเอานำสิ่งของมาทำบุญค่ะ
ให้ค่ะเพราะพี่เขาเนียนมากค่ะ
เอาละครับตอนนี้ก็ลงคะแนนกันเรียบร้อยแล้วนะครับคะแนนที่คุณโน้ตแล้วก็ทีมงานนะฮะจะต้องทำให้ได้คือเกินกว่า เจ็ดสิบ คะแนนขึ้นไปคะแนนที่คุณโน้ตและทีมงานทำได้คือ เก้าสิบแปด คะแนนครับ โอเคนะสิ่งของที่คุณโน้ตและขอมานะฮะทีมงานขอมานะฮะหลวงพ่อคงดีใจ
ครับอนุโมทนาด้วย
วัดป่าเลยนะวัดป่าบ้านยางคำนะจังหวัดสกลนครนะครับอุปกรณ์ก่อสร้างครับ ตอนนี้ต้องขอบคุณคุณโน้ตด้วยคราวหน้ามาโชว์มาคนได้นะไอ้แก้วแตกทุกคนยังสงสัยอยู่นะว่ามันแตกได้อย่างไรนะโอเควันนี้ต้องขอบคุณนะครับมาร่วมรายการกับเราคุณยุทธนาชาชาลาใช่ไหมชาลานภาพรนะครับขอบคุณครับ เห็นไม่ส่งพี่เขาเลย
แหมเรื่องมายากลนี่ยังคาใจผมอยู่เลยเรื่องไอ้แก้ว
ไอ้มายากลนี่ก็ไม่ได้รวม ไม่ได้รวมอยู่นะเออ
แตกได้ไงไม่รู้เนาะ
เอาวันนี้เวลาหมดพอดีนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะฮะดาราที่มาร่วมรายการกับเราวันนี้นะครับน้องพีชวงซีเควนซ์นะฮะน้องขนมจีนนะครับน้องบี้ เค พี เอ็น นะฮะน้องหนูอิมอิมนะครับพี่ไทยแล้วก็พี่ท็อปด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้องๆครับ
น้องๆวันนี้ก็มาจากโรงเรียนพิชาธรพรหมิบาลนะฮะจังหวัดปทุมธานีครับขอบคุณครับ
ครับเกมพันหน้าเอื้ออาทรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ